อ๋อ
ระวังหน่อยสิครับผมช่วยนะ
ฉันตกใจก็เพราะคุณนั่นแหละ
ถ้าไม่เบรกก็ชนคุณแล้ว อุตส่าห์หวังดีนะ
อยากถือก็ถือไปสิ
วันนี้หยุดมิสเตอร์คังไปไหนอะ
ก็ลอล่าไง วันนี้บอกว่าจะเอาของไปขายทำเป็นบอกว่าให้มิสเตอร์คังไปเปิดหูเปิดตา แต่จริงๆแล้วไปคนเดียวกลัวเหงาต้องพาไปด้วยให้ได้
เอ๊ะวันนี้อยู่คนเดียวนะสิไม่เหงาเหรอ
อ๋อ ไม่เหงาหรอก ต้องไปซื้อของใช้ไหนจะต้องรีบเก็บกวาดบ้านอีก
คุณเนี่ยนะกวาดบ้านเหรอ
แปลกมากหรือไง
อ๋อเก็บของทั้งหมดยัดไปไว้ในตู้แล้วก็ปิดประตูซะแบบนั้นน่ะเรียกว่ายัดของนะเอาของทั้งหมดยัดให้เต็มบ้านน่ะ <laughs>
ฮ่า <laughs> ตลกมากเหรอ เอาคืนมาเลย
นี่เป็นไงบ้างแฮกเข้าทางอิตาลีได้ไหม
เฮ้ยไม่ต้องห่วง สั่งให้ซื้อบะหมี่กลับมา ก็แปลว่าสบายมาก นี่ ระบบป้องกันคอมพิวเตอร์ที่อิตาลีเจ๋งมากก็จริง แต่ว่าไม่ยากสำหรับเหลินๆหรอก
ตกใจหมดเลยสั่งให้ซื้อมาเป็นโหลๆนึกว่าทำไม่ได้ต้องทำโอ
ดูถูกเขา
คืนสู่วัยสาวต้องใช้เซรั่มย้อนวัยเหมยซื่อใต้
เมื่อกี้จากบ้านมาที่นี่ เห็นโฆษณาสินค้าตัวใหม่มาตลอดทางเลย เห็นชัดว่าจั๋วจินหลินครั้งนี้เล่นใหญ่มาก
เดิมพันเยอะก็เสียเยอะ ดูสิว่าจะกู้คืนยังไง
ไง
นี่เห็นไซรัสกันไหม
ไม่เห็นน่ะ รู้สึกบอกว่าจะไปธนาคารนะ
งานยุ่งจังนะเมื่อวานไปโรงพยาบาลวันนี้ไปธนาคาร แม้แต่ไลน์ก็ไม่ยอมตอบ
ถ้ามาแล้วจะบอกให้โทรหานะ
ดีที่สุดเลย
นี่ มีคนใช้ลูกเล่นด้วย
รู้อยู่เต็มอกไม่ต้องพูดออกไป
แต่พูดจริงๆนะ นางฟ้ามีใจมนุษย์ไม่เล่นด้วย ครั้งนี้ หมดหวังแน่ๆนี่พูดอะไรอ่ะ
อย่าเยอะ
ฉันอุตส่าห์ดูแลกล้าพูดแบบเนี้ยขึ้นมาวิ่งมาเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวนี้นี่ขึ้นมาเลยนี่โถ่นี่